โอ้โหวายเรียงกันแบบนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
红中
อยากให้มันแยกกันบ้างนะครับ มาสวย
五条，二条。
เออ มันต้องไหลแบบนี้นะครับ นี่แหละที่ต้องการนะครับเพื่อน
全中。
นี่แหละวายสองตัวอีกครับ ยังไหลอีกครับห้าแถวมา มา คอมโบนี้นะครับ สุดยอดนะครับ ผมอะยอดเยี่ยมนะครับ กระเทียมดอง เอาละครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันกับ เอ้ยก็มาอยู่กันที่เกม Mahjong Ways ภาคหนึ่งกันอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมโอโจด้วย นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็ไม่มีสูตรอะไรอยู่แล้วนะครับผมอ่ะ
看到你的牌了哦，
ก็ ทุนห้าร้อยนะครับ เบ็ดห้าบาทเหมือนเดิม
快点吧，
วันนี้เบ็ดเยอะนะวันนี้ถือถือว่าทุนมันเยอะ
我的花都谢了。
เอาไปห้าสิบหมุนแล้วกัน
五条，
ก็มาดูกันว่ามันจะจ่ายให้เราหรือเปล่านะครับวันนี้
东园一点红。
ก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ยอดซับของเรานะครับ จะทะลุ สี่ร้อย แล้วนะครับ สี่ร้อย โฟโล่กันแล้วนะครับผม <laughs> พูดเป็นเน็ตไอดอลพูดเป็นเน็ตนะครับ
五条，
两倍，
东园一点红。
三倍，白板，
五条，
五倍，红中，两倍，白板，
五条，
三倍，
二条，
五倍，白板，两倍，
二条，
三倍，
五条，
两倍，
เหมือนจะไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่เลยนะครับ
红中，两倍，
二条，
三倍，
东园一点红，
五倍，
五条，
两倍，
东园一点红，
三倍。
二条，
两倍，
发财，
三倍，
八万，
两倍，
红中，
三倍，
八万，
两倍，
八万，
เป็นยังไงครับตอนนี้ นี่เหมือน เฉยๆยังไม่ได้ ยังไม่ได้อะไรนะครับ
两倍，
白板，
三倍，
八万，
两倍，
เฮ้ย เฮ้ย scatter มา อือหือโอ้ยังได้ลุ้น แต่มันลงเร็วกันไปนะ Mahjong Ways ชอบเป็นอย่างเงี้ยไม่เหมือนเกมอื่นนะครับ ก็เกมอื่นมันจะตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับผมอ่ะ แต่เกมนี้คือ ผมไม่รู้ละลุ้นก็ไม่ได้ลุ้นนะครับถ้ามีพอฉลับหน่อยให้เห็นหน่อยก็ น่าลุ้นอยู่นะครับแต่อันนี้ไม่มีฉลับให้เลย
二条，
วายมาสวยครับ วายมาสวยนะครับแต่ตัวจ่ายไม่มาแบบนี้ก็ไม่สวยนะครับ
全中，
两倍，
二条，
两倍，两倍，
เอาละ scatter เข้า bet ห้าบาทด้วยนะครับงานนี้
两倍，
<coughs>
二条，
สวย
四倍，
ตัวจ่ายเบาไปนิดนึงนะครับตัวจ่ายเบาไปนิดนึง แม่
两倍，
红中，
สวยครับ
四倍，
ตัวจ่ายยังเบาอยู่นะ
六倍，
ตัวจ่ายยังเบาอยู่นะครับ โอ้โห
东园一点红，
ของฟรีจริงๆว่ะวันนี้
四倍，
白板，
六倍，两倍，
วายมา
四倍，
แต่ไม่มีตัวจ่ายนะครับ สุดท้าย เบ็ดห้าบาทได้แปดสิบห้าบาทนะครับผมมาก็โอเค ฟรีเอาคิดอะไรเยอะนะครับผมอ่ะ ของฟรีคิดอะไรเยอะ
两倍，
五条。
วายมาสองตัวครับ
两倍，
ยังไหลอยู่
三倍，
มา
五条。
เอา โอเคนะครับ มารอบนี้ขอจัดจัดหน่อยแล้วกันนะครับพี่มาจองนะครับโอ้โหรอบเมื่อกี้นี้
两倍
รอบเมื่อกี้นี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับ รอบนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
四倍，
前
สวยครับ
六倍，
สี่เหลี่ยมในแถวแรก
两倍，
วายมาสวยนะ
四倍，
สวย
六倍，两倍，红中，四倍，两倍，
โอ้โหวายเรียงกันแบบนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ อยากให้มันแยกกันบ้างนะครับมาสวย
五条，二条。
เออมันต้องไหลแบบนี้นะครับ นี่แหละที่ต้องการนะครับเพื่อน
前
นี่แหละวายสองตัวอีกครับ ยังไหลอีกครับห้าแถวมา มา คอมโบนี้นะครับสุดยอดนะครับผมอะยอดเยี่ยมนะครับกระเทียมดอง หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบสอง สุดท้ายครับ ก็โอเคเลยนะครับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับมีทุนห้าร้อยกำไรพันห้าพอละ นะครับก็คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับ
好歹让我吃一个嘛。